นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา มนัสสาเจปสันเนนะ ภาสติวากโรติวาตโตนังสุขะ มัน เวติฉายาวะอนุปายิ นิติ ครับ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ปรินิพพานไปนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว กราบนมัสการขอโอกาสท่านพระอาจารย์ท่านพระครูดมวรานุวัฒน์ ท่านเจ้าวาดและผู้อำนวยการ เจ้าสำนักศูนย์ปฏิบัติธรรมวัด ศรีอุดมวงศ์ กราบ คารวะพระมหาเถระนุเถระ ทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง ขอความเจริญในศีลในธรรมที่บังเกิดแก่ญาติโยม ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมที่รับฟังทั้งอยู่ในที่นี้ได้รับฟังอยู่จากสถานีวิทยุ คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า ทุกท่านทุกคน ณ โอกาสนี้ จะได้ แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาธรรมในทางพุทธศาสนา เพื่อฉลอง ศรัทธาและประดับสติปัญญาของท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่กุศล ที่มีการให้ทานรักษาศีล เพื่อนำพาตนให้ประสบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิต พระธรรมที่จะแสดงในวันนี้ ในคราวนี้ในวันขึ้นปีใหม่ ชื่อ มีชื่อเรื่องว่า มัทธกุลทัพมาลีทลีมานพ นะ ก็ตามพระคาถาที่สมเด็จพระศาสดาได้ตรัสไว้ อาตมาภาพจะได้ ได้อัญเชิญมาในเบื้องต้นซึ่งเป็นเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจถ้าบุคคล มีใจผ่องแผ้วแล้วจะพูดก็ดีจะทำก็ดีความสุขย่อมเป็นไปตามเขาเหมือนเงาตามตัวฉันนั้น ก็ก่อนที่จะอธิบายต่อไปก็อยาก คุยกับท่าน ญาติโยมที่นั่ง รับฟังอยู่ตรงนี้ว่า อาตมา เป็นคนจังหวัดเลยเหมือนกัน ครับ ที่จริงเป็นคนหนองบัวลำพูแต่เป็นไทยเลย อ่าเป็นคนเลยอ่า โยมพ่อโยมแม่พามาอยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปด อ่าก็มาอยู่เลย แต่ไม่เคย ได้มาวัดนี่เลยผ่านไปผ่านมาเห็นแต่ชื่อเพิ่งเข้ามา และต่อไปก็จะพูดภาษาในฟิล์มเพราะเพิ่งเห็นไมค์ วัดเนี้ยมีหลายภาษา ภาษาไทยก็เว้าไปแล้วภาษาเลยก็เว้าไปแล้วต่อไปนี่สิเว้าภาษาไทยใต้เด้อบัดนี้ผู้ใดฟังบ่ได้ก็ฟังเด้อบัดนี้เด้อ อ่า อ่าฟังไป เห็นญาติโยมมาฟังเทศน์ฟังเนี่ยมาฟังเทศน์มาปฏิบัติธรรมปีใหม่ หลากหลายหลายบางวัด ลงซื้อมา ลงซื้อเป็นร้อยมาสิบคนพระออกเฟซออก โทรศัพท์ออก เขาเอิ่นออก โซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้ยสิตายลงซื้อเป็นร้อย มาเฮ็ดบุญสามสิบมาเฮ็ดบุญสิบ พระก็น้อยใจคือกัน มื้อนี้สิเทศให้ฟังว่าที่จริงตั้งใจมาผู้นอน ผู้นอนผู้ทั้งหลายก็นอนฟังในเพิ่นสีหไสยาสน์เท่านั้นเนาะ <laughs> อาตมา จริงแล้วชื่อว่า พระสุรพงษ์ ฉายาว่าที่ละที่ละยาโน ครับเป็นว่าผู้รู้สันเพิ่นพระชาเพิ่นตั้งให้ จริงๆแล้วชื่อสุรพงษ์นามสกุลพันชโก เป็นอาจารย์ ก่อนเขามาบวชเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ครับเป็นอาจารย์ผู้เดียวที่บวชมาเนี่ยใน ในโครงการ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมาคือกันเราก็ ว่าเอ๊ะเห็นวัดเพิ่นเหตุการณ์เหตุงานเลยบ่ท่านอยากสึก บอกโยมทางบ้านแล้วสิเฮ็ดบุญให้เจ้าของเพราะเดี๋ยวนี้ หกสิบปีแล้วเนี่ย นั่งอยู่เนี่ย ผ่านนอนผ่านหนาวมาหกสิบปีแล้วเนี่ยเกษียณอายุแล้ว เกษียณก็เฮ็ดงานเกษียณปีนี้ละอีก แปดเก้าเดือนนี่ก็เกษียณแล้ว ครับ เนี่ยคนหกสิบปีนั่งฟังเว้าสู่ฟังจาก ทั้งหลายที่ เว้า ตามเรื่องตามเล่า จาก ท่านพระอาจารย์เจิ้นกับพระลูกศิษย์พระ พระธนบดีนะ เป็นในเว้านะผมสิเว้าอาตมาสิเว้าร่วมกันสองเรื่องสู่ฟัง บ่ได้บ่ได้เตรียมกันเด้ แต่ว่าก็เว้าคือกัน คล้ายๆคือกัน นะที่คือกันจังไดเว้าฟังว่าเรื่องการทาน พอมาเห็นพวกออกไม่ออกที่มา เฮ็ดบุญเนี่ย วัดหลวงพ่อเพิ่นก็ใจดีใจดีแต่วัดนี้งานหนัก งานหนักขนาด สำหรับพระเนี่ยแม่ออกหนักบ่ ออกหนักบ่ ฮะหนักบ่เมื่อยบ่ นี่ละเขาเอิ้นที่เว้าต่อไปนี่ว่า ถ้าใจเป็นประธานแล้วมันบ่เมื่อย มันอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรม ว่าซั่นหน้าก็ซื่นตาก็บานออกไปบิณฑบาตยามมื้อเช้า อาตมาออกไปบิณฑบาตเพิ่นเปิดสายการบินใหม่ ได้ออกไปเบิดทั้งสามสายไปเห็นพอออกไม่ออก สายตา ที่ใส่บาตรยามมื้อเช้าน่ะโอ้ยสัมพ่อบ้านเมืองเพิ่นมีความสุขมีความเจริญ เพราะว่า เบิ่งตาก็ฮู้ว่า ฟ้าวตื่นมามาหาพระทั้งที่ สายที่เปิด บิณฑบาตใหม่ก็ ก็พอออกไม่ออกหลายว่า อันมื้อหน้ามาอีกบ่เจ้าข้าวซั่นเพิ่นว่าเนี่ยสายทั้งความสะพานไปนี่สายหยังสายหน้าหลักบ่ สายหน้าหลักแม่นบ่ สายหน้าหลักอันละ หลวงพ่อเพิ่นเลยว่า ต่อไปนี้ไปซุมื้อมีองค์เดียวก็สิมาว่าซั่นเพิ่นว่า เออก็อนุโมทนานำสายนี้ได้บุญเอาเอาเอามาเลยเด้อบัดนี้ มันเด็กปีใหม่ครับ เออ เฉพาะอาตมาก็เลยว่าสิเว้าให้ฟังว่า จาก ที่บอกว่าเมื่อ วังหันว่า ชีวิตของมัตตกุมันที่มานพเนี่ย สิเว้าให้ฟังแบบพิสดารว่าในสมัยพุทธกาลนะอยู่เมืองสาวัตถีว่าซั่นว่า มีพราหมณ์ขี้ถี่อยู่ผู้หนึ่ง ชื่อว่า อทินนปุปกะ บ่เคยให้ ให้ท่านให้ของผู้ใดจักคน เรามีลูกผู้หนึ่ง ลูกชายกำลังอยากได้ของยังได้เครื่องประดับแนวคนอินเดียเนาะอันนี้เว้าสมัยพระเจ้าเพิ่นเป็นคนอินเดีย เด็กน้อยเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงต้องมีเครื่องประดับสร้อยเงินสร้อยทอง ของข้อ ลูกชายเดียวลูกชายเศรษฐี อทินนปุปกะนี่แหม่ อยากได้สร้อยใส่เพิ่นก็บ่จ้างสร้างทองมาเฮ็ดเด้ เพราะว่าสิเสียค่าใช้จ่ายซั่นเพิ่นเลยเอาทองที่มีอยู่น่ะ ทองหลายเอามาทุบๆๆๆให้เป็นตุ้มหูใส่ตุ้มหูเนี่ยพวกอินเดีย เบิ่งหนังพระพุทธเจ้าบ่เคยได้เบิ่งบ่ หนังพระพุทธเจ้าเคยดูไหมครับ อ่าพระพุทธเจ้าครับนั่นละคนอินเดียเขาเจ้าใส่ตุ้มหูเนี่ย อันบ่จ้างสร้างทองมาเฮ็ดมาตีก็เลยได้ เอามาเฮ็ดเองก็เลยได้ตุ้มหูน่ะเป็นตุ้มหูเกี้ยง ประดับให้ลูกไส้ตุ้มหูนี่ นอนใส่ตุ้มหูเกี้ยงก็เลยได้ชื่อว่า มัทธกุณฑลีว่าซั่นซึ่งแปลว่านายตุ้มหูเกี้ยงว่าซั่นโอ้ยลูกเศรษฐีเด้เนี่ยไปไสเขาเอิ้นโอ้ยบักตุ้มหูเกี้ยงว่าซั่นเด้เขาว่า ตุ้มหูพื้นเขามีเนี่ยเนาะต่อมาผ่านเป็นเดือนเป็นปีจากปี สองสาม ปีไป ลูกก็ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยพอใหญ่ขึ้นจังมันเป็นหยัง แต่ว่ามันเป็นหยังบ่เนี่ย ลูกชายเศรษฐีน่ะตุ้มหูก็ใส่ตุ้มหูเกี้ยง พร้อมแห้งแล้งน้อยลง นอนอยู่ไปไสก็บ่ได้เด้อบัดนี้ ก็เลยมาคิดเบิ่งเอ๊ะมันเป็นหยังว่าซั่นเมียเขาว่าหาหมอมารักษาแม่ว่าซั่นเด้ เราก็ว่าโอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก หาหมอมารักษาบ่ได้มันสิเสียค่ายาหมอซั่น <laughs> เราก็เลยว่าเอ้าแล้วสิเฮ็ดจังใดล่ะ ก็เลยว่าถ้าซั่นก็ ข้อยรักษาเองว่าซั่นเด้เฒ่าเศรษฐีว่า ไปหาหมอหมอหมออันถ้าคนเป็นจังซี่เนี่ย สิรักษาจังใดว่าซั่นเด้ มีถ้าคนจังซี่ อยากได้ความรู้ว่าซั่น หมอนั่นหมอนี่ก็บอกว่าต้องเฮ็ดจังซั่นต้องเฮ็ดจังซี่ ก็มารักษาลูกรักษาจังไดก็บ่หายกินยาหยังก็บ่หายไปหาหมอใดก็ไปถามเขาว่าถ้าคนเป็นจังซั่นสิบ่ให้หมอมารักษานะ วันนี้ ภาพนั้นว่า จนอาการ ป่วยมันมันโซ่หลายเนาะมันย่างก็บ่ได้ สิเอาไว้ในเฮือนก็บ่ได้เด้บัดเนี่ย เอาไว้ในเฮือนก็ย้านตายใส่เฮือนอีก แต่อยากให้ลูกหายอยู่ให้ลูกเศร้าเศร้าไข้เศร้าป่วย อ่านถ้าเว้าภาษาเฮาว่าเป็นขี้โพบักเหลืองน่ะแม่นบ่ ย้อนหยังเอา ย้อนบ่ได้กินหยังขาดวิตามินขาดสารอาหาร สงสัย จักสิกินหยังสิกินแต่แป้งบ่ แป้งโรตีหั่นบ่บ่มีกับหั่นน่ะ มันสิเป็นจังซั่นล่ะซ้อเบิ่งอาตมาคิดว่า ก็บ่รักษาได้ ให้ไผมาเบิ่งบัดนี้พอขั้นสุดท้ายแล้วเมียเลยขยันขย่อว่าให้ หมอมารักษาหรือหมอใดมาก็มาเบิ่งโอ้ยรักษาบ่ได้ดอกรักษาบ่ได้ดอกว่าซั่นเด้ บ่มีรอดแล้วก็เลยเอาลูกชาย มา บ่ไว้ในเฮือน ทรัพย์สมบัติก็หลายบัดนี้ เป็นหยังค่อยบ่เอาลูกไว้ในเฮือน ย่านคนมาเบิ่งลูกย่านหมอมาปัวลูกขนาดย่านเห็นทรัพย์สมบัติเจ้าของไว้สำหรับป๊าดตัวนี้สิขี้ทีพนันเนาะ ก็เลยเอามาไว้อยู่ เฮือนมันเป็นเฮือนใหญ่นะมันเฮือนสองชั้นจังซี่นะเฮือนเศรษฐีนะเอามาไว้อยู่ระเบียงบ้าน เช้ามื้อหนึ่ง พระผู้มีพระเจ้าพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ย ได้ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุสันเพิ่นมีตาทิพย์เด้เนาะ ก่อนเพิ่นไปบิณฑบาตทางใดพระพุทธเจ้าเฮาเนี่ยตอนเช้ามาเพิ่นก็สิ ตรวจดูซะก่อนว่าสิไปโปรดสัตว์ทางใดจังซี่นะ เพิ่นก็เลย เสด็จไปเมืองสาวัตถีเพราะเบิ่งแล้วว่า นาย ตุ่มหูเกี้ยงเนี่ย เล่านะมีใจคิดว่าโอ้ยเล่านะ อยากเห็น พระพุทธเจ้าซั่นไปคิดอ่องใดว่านอนอยู่คือฝันสงสัยมันฝันว่าคิดว่า อ่า ก็เลย พระพุทธเจ้าเลยว่าพระพุทธเจ้า บิณฑบาตมา ในตุ้มหูเกี้ยงนี่หันหน้าเข้าในเฮือนก็ได้ที่แรกพระพุทธเจ้า เลย บอกว่า ย้อนเพิ่นเห็นว่า ในตุ้มหูเกี้ยงเนี่ย สิมี อานิสงส์อิหยัง อยู่เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยเปล่งรัศมี ไปวาบ ในตุ้มหูเกี้ยงเลยว่าเอ๊ะแสงอิหยังมันเลยหันมา เลยหันหน้าออกมาทางทางหนทาง โอ้เลยว่าโอ้ยเฮาอาศัยอยู่กับพ่อผู้ขี้ถี่เนี่ย เลยบ่ บ่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนาะว่าซั่นเด้ บ่ได้ถวายทานหรือฟังธรรม เดี๋ยวนี้มีแต่มือสองข้างแต่ก็ยกบ่ขึ้นสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะว่าซั่นเด้ คิดได้ดังนั้นก็เลยเฮ็ดใจซื่อๆเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าที่ที่เห็นว่าโอ้เพิ่น สดใสสว่างไสวมาเลยเลื่อมใส พระศาสดาเมื่อได้ พระพุทธเจ้า ฮู้ได้ญาณว่า มานพน้อยหรือนายตุ้มหูเกี้ยงผู้เนี่ยนะ ทำใจเลื่อมใสในพระองค์แล้ว ก็พระองค์ก็บ่ได้เข้าไปก็เสด็จหลีกหนีไป พ่อพุทธ พ่อพระพุทธเจ้า ย่างไป ลับตาไปบ่ท่านเห็นน่ะ เฒ่าในตุ้มหูเกี้ยงเนี่ยลูกเศรษฐีนี่ก็ตาย พอตายเราไปเกิดได้บ่เนี่ย ไปเกิดอยู่ไสท่านว่าแค่คิด แค่คิดว่าเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าเลยนะไปเกิดเป็น เทพบุตรในเทวโลก เนี่ยแค่คิดซื่อๆ อ่า ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นพ่อได้บ่เนี่ยเอาศพ เอาศพลูกชายไปไปฝัง แต่ เฮ้ยบ่ไปฝังอินเดียเอาไปเผา เอาไปเผาอยู่ที่แม่น้ำเนาะ ก่อนสิอยู่อยู่ที่แม่น้ำ วันนี้เขาก็บ่ให้เผายำเสียเงินไหล เลยเอาไปปราสาทว่าซั่นเนี่ย มึงดูขี้ที่ย้อนแต่ลูกตายไปแล้วเด้ สิขี้ที่ส่ำไหนเนาะมนุษย์ก็ได้ ก็เลยเอาลูกไปปราสาทก็บ่มีไผฝังเพราะว่าว่าสิขุดเองบัดเนี่ย สิขุดเองสิขุดหลุมฝังลูกชายเองโอ้ยคนอื่นมาขุดก็ย่านจ้างเขาย่านเสียเงินอีกโอ้นอว่าซั่น เออ บัดนี้ เห็นลูกชายตายแล้วโอ้ยทรัพย์สมบัติผู้ใดสิมาเอานอว่าซั่นเนี่ยบัดเนี่ยได้หวนระลึกถึงอดีตของเจ้าของว่า พราหมณ์เลย ว่าโอ้ย ฮ้องไห้อยากให้ลูกกลับคืนแม่บัดนี้แม่ ทรัพย์สมบัติเจ้าของไม่ไผมาเอาซั่นพอดีในขณะที่พราหมณ์กำลังฮ้องไห้อยู่นั่น โอ้ยพราหมณ์โธ่เอ๋ยพราหมณ์ผู้น่าสมเพช ขณะนี้ขณะที่ฉันยังอยู่ซั่นเนี่ย เทวดาที่เป็นเทวบุตรที่เป็นลูกที่ไปเกิดเป็นเทวดานั่นนะก็เลยมายืนเบิ่งพ่อพ่อฮ้องไห้หา อยู่น้ำศพเจ้าของน่ะ ครับ ขนาดข่อยอยู่เจ้าฮักข่อยสงสารข่อย เจ้ายังบ่เห็นหยังสิมา ฮ้องไห้หยังกับซากศพของข่อยว่าซั่นเด้เราเว้านะ เราเลยแปลงกายเป็นมาเป็นเนเป็น มานพน้อยเป็นพราหมณ์น้อยมายืนกอดแขนร้องไห้แพ้ซ่าแล้วก็เห็นว่าเราก็ถามกันได้ปะเนี่ย เจ้าฮ้องไห้เฮ็ดหยังว่าซั่นเด้ พราหมณ์น้อยว่าถาม ผู้พ่อเด้ โอ้ยพ่อ ก็เลยว่า เจ้าต้องการหยังล่ะว่าซั่นเด้บัดนี้ฉันตายไปแล้วก็มาร้องไห้ถึงฉันพ่อแปลงกายเป็นมนุษย์น้อยตอบว่า ฮ้องไห้เพราะหยัง ว่าซั่นจึงได้ถาม มนพ ก็เลยถามว่าโอ้ยเฮาฮ้องไห้ อยากได้พระจันทร์ กับพระอาทิตย์ว่าซั่น ผู้เศรษฐีมาถามพราหมณ์น้อยนะที่ที่เทวดาแปลงกายมายืนฮ้องไห้อยู่กัน พราหมณ์เลยว่าโอ้ยเจ้าสิมาอยากได้อย่างสั้นสิได้ยังได้โง่แท้ๆเลยเจ้าว่าซั่นเด้ เจ้าเข้าใจบ่ ถ้า อยากได้อย่างสั้นเนี่ยเจ้าตายไปก็บ่ได้ดอกว่าซั่นเด้เพิ่นว่า เออเป็นหยังล่ะ พระจันทร์มันขึ้นหรือตก ให้เฮาอยู่เนี่ยเฮาได้น่ะมันบ่มีไผเอามาได้ดอกว่าซั่นเด้ พราหมณ์ก็เลยถืกย้อนว่าโอ้ยแม่นแล้วว่าซั่น พอมานพเอ้ยเจ้าเว้าถืกข่อยโง่ก็เจ้าตั้งหลายว่าซั่นเจ้าอยากได้ลูกกลับคืนมันก็บ่ได้ดอก ว่าซั่น มันสิคืออยากได้พระจันทร์กับพระอาทิตย์นี่ละว่าซั่น เทพบุตรเลยว่า ท่านเป็นใครซั่น เฮานี่ละ ซั่นเด้ เฒ่าเศรษฐีถามว่าคือมาบอกถืกใจข่อยแท้ซั่นเจ้าเป็นไผเป็นเทวดาบ่หรือเป็นอิหยังว่าซั่น พราหมณ์น้อยๆที่แปลงตัวมาเลยบอกว่าเฮานี่ละ เป็นลูกของเจ้าอ่ะ แต่ว่าที่บังเกิดเป็นเทพบุตรเพราะว่าเฮาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ซั่น ในขณะที่เทพบุตรกำลังเว้าอยู่นั้นความปิติซาบซ่านได้แผ่ไป ถึง ผู้เป็นพ่อผู้เป็นเศรษฐี โอ้แค่คิดเลื่อมใสพระพุทธเจ้าก็ได้เป็น เทวดาไปเกิดในสวรรค์ละบ่ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า แม่นบ่ล่ะบัดเนี่ย นี่สิแม่นอยู่เด้เนาะ เพิ่นว่าพราหมณ์น้อยเลยเทศน์เลยเว้าสู่เศรษฐีฟังว่าการเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านั้น ให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า เราให้รักษาศีลห้านำ ศีลห้าคือสิบ่ต้องบอกญาติโยมหรอกก็คือ เว้าก็ได้ว่าเว้นฆ่าสัตว์เว้นลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เว้า พูดปดหรือเว้าแนวบ่แม่นเว้าแนวบ่เป็นความ เว้นจากการดื่มน้ำเมาทั้งหลาย และก็แนะนำพราหมณ์ผู้พอให้นำ ทรัพย์ที่มีอยู่นำสมบัติที่มีบริจาคนั่นบริจาคทานสั่น เศรษฐีผู้ขี้ถี่เนี่ยหลังจากได้ฟังพราหมณ์ที่เป็นลูกชายที่เป็น เทวดานะ บอกให้ฟังแล้วหลังจากกลับมาบ้านกันเลย เปลี่ยนนิสัยใหม่ ครับ ทำท่านบริจาคทรัพย์ในบวรพุทธศาสนา ครับ จากที่เว้ามาทั้งหลายนี่นิทานในธรรมบทนี้ สิเห็นว่าในการทำบุญทำบาปนั่นให้มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้ากรรมที่ทำด้วยใจอันพองใสแล้วย่อมมีสุข คือกับมัก มักกุณฑลีมานพผู้มีใจเลื่อมใสพุทธศาสนา บุญนั่นสิตามท่านไป ปกติใจของมนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ว่าซั่นเขาว่าคิดอีหยังปั๊บมันไปฮอดโลดเด้เนาะ อันว่า แต่ที่คิดมันเร็วกว่าแสงพุ่นเด้ความคิดมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวนี้หลายคนโอ้ย นั่งอยู่ซื่อเนี่ยคิดฮอดโอ้ถ้าไปนอนอยู่บ้านมึงเด้ซั่นเห็นบ่ มีบ่คิดจังซี่ คิดจังซี่มีบ่ เออว่าสิอยู่วัดนำกัน วางได้ก็ใส่สิบ่ทิ่มกันติ <laughs> เห็นโอ้อยู่ป่านนี้อยู่เด็กเด้เนาะ ถ้าบ่มีพัดลมแน่บ่มีนี่สิ ทิ่มกันไปใส่แล้วบ่น้อนี่เนาะ <laughs> เร่งไว้เด้อเสี่ยวเบอร์ใด มีวิทยุพวกอาตมาบริจาควิทยุให้เครื่องนึงอยู่ที่เนี่ย มีวิทยุเนี่ยวิทยุเหลืออยู่สามเครื่องของอาตมาเครื่องนึงพัดลมอีกรวมทั้งหมดเหลืออยู่สิบสี่สิบห้าหรืออยู่ผู้ละ สิให้เฉพาะผู้ที่นั่งอยู่ผู้นอนบ่ให้ <laughs> โอ้เนาะพระหัวได้บ่เนี่ย <laughs> ความรู้สึกต่างๆนี่เนาะมันมาจากใจเด้อเนาะ ใจคิดเป็นบ่เกิดในการกระ การกระทำการเฮ็ดของทั้งหลายเด้อเนาะ ทำทั้งหลายความรู้สึกนึกคิดกัน สั่ง ใจคิดแล้วสมองคิดแล้วใจคิดแล้วสั่งให้ มือเฮ็ดให้ขาเฮ็ดเด้อเนาะ เขาเรียกว่า มีใจเป็นประธานมีใจเป็นบุญก็เกิดขึ้นมาจากใจทั้งสิ้นว่าซั่น คนเหล่านั้นใสสะอาดบริสุทธิ์แต่มันขุ่นมัวเศร้าเศร้าหมองในบังข้าวว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะอำนาจสิ่งที่เขามากระทบครอบงำคือกิเลสนั่นแหละเนาะกิเลสแปลว่าหยังล่ะ ความอยากได้บ่ อยากได้ทั้งหลายความโลภความโกรธความหลง เห็นเขาดีก็อยากดีนำเขาทั้งๆที่บ่ได้ดีซ้ำเขาแม่นบ่ เออ อันนี้ที่เว้าให้ฟังนี่ผู้นอนฟังก็เห็น อาตมาฟังพระอาจารย์เพิ่นเว้าเพิ่นว่าโอ้ยอาตมาขึ้นมานั่งเทศน์นี่ย้านหยังว่าซั่น ย้านย้านหยังเนี่ย อันนี้ถือว่าเทศเนาะได้เฮ็ดเบิดครบ ใน สมณะเพศที่เฮ็ดแล้วคือศีลสมาธิปัญญาศึกษาไปเรื่อย อาตมาขึ้นมาเทศในย่าน ย่านเว้าสิ่งดีๆให้ญาติโยมฟังแล้ว ญาติโยม บ่รับเอา นะ อันโลโภโทโสโมโหนี้สัน เห็นว่าโลโภโลภ โกรธ หลงเป็นราคีของใจอันใหญ่หลวงเป็นมูลรากราคินสิ้นทั้งปวง ค่อยเหนียวหน่วงว่าให้นุงยุ่งหัวใจว่าซั่นเด้ เพราะนั้นก็เลยบอกว่าท่าน สาธุชนท่านพอออกไม่ออกคุณฟังอยู่เนี่ย พึ่งสำรวมในกิเลสได้แค่โลภะ โทสะโมหะ ถ้าครอบงำแล้วมันสิเกิดความอาฆาตพยาบาท ครับ ทั้งทั้งที่ เหตุให้ใจคุณมั่วให้พึ่งสังวรระวังบ่ผิดศีลผิดธรรมแล้วผลก็สิดีครับพวก ผู้เจ้าพอออกไม่ออกทั้งหลายพวกญาติโยมทั้งหลาย และจงอำนวยสุข มีผลมีความสุขสืบไปเหมือนเงาตัวตัวไปทุกคนบ่ทิ้งห่าง นะครับก็เลย เว้าสู่ฟังว่า ผลของการเฮ็ดใจให้เป็นบุญเป็นทาน แค่คิดซื่อๆก็มีความสุข เนาะ กะสิอวสานในเทศนา ของมาทำเทศนาบทนี้แล้วอาตมาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านทุกคนได้เพ่นมาตลอดมือตลอด กับตลอดกันทั้งหลายจงเป็นภาระ อานุภาพปกป้อง สัพพะอุปัทวัตทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุข พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนา ถ้าเป็นไปโดยชอบธรรมทุกประการเทินแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอ ยุติลงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ กราบองค์แสดงธรรมค่ะกราบ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
กราบ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
กราบ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
สาธุ
เว้าเว้านอกบทแน่น้อยนึงนี่บัดนี้เนาะ เว้านอกบทนี่ว่า ก่อน ตอนนี้ก็ก็สิไปศึกพุ่นละซอยงานเพิ่นแล้ว อาตมาตั้งใจว่าสิไปศึกวันที่หก ให้ให้เป็น ให้เป็น ญาติให้เป็นอันนั้นของไทยพี่น้องไทยบ้านนาลักไทยบ้าน บุงสไลบ้านหน่อยหน้า แล้วก็แม่อาตมา คาดว่าสิขออนุญาต ไปโปรดแม่อยู่แม่มาบ่ได้ แม่อายุแปดสิบเก้าปี พ่อน่ะเสียไปสิบปีแล้วตอนอายุเจ็ดสิบห้า ตอนนี้แม่อายุแปดสิบเก้า ไปหาหาเรื่องเทือก็จำบ่ได้ แม่น่ะมีลูกเจ็ดคนแล้วลูกอีก ผู้เอื้อยนะ เอื้อยอาตมาเนี่ยเป็น เป็นไทบ้าน ธรรมดา อายุหกสิบสองเนาะถ้าอาตมาหกสิบ เพิ่นก็อายุหกสิบสองเนาะเพิ่นเป็นผู้เบิ่งแม่ เบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่เพราะว่าน้องทั้งเบิดหกคนเนี่ย เป็นข้าราชการเบิดทุกคน จบปริญญาโทปริญญาเอกเบิด ทุกคนลูก นะ ลูกเพิ่นเป็นครูเป็นนั่นเบิดเป็น อาจารย์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็หลายอาตมาแต่ก่อนก็เป็นผู้บริหารโรงเรียนบ้านนอก แล้วเพิ่นเชิญเข้ามารับผิดชอบมหาวิทยาลัย ได้ เกือบสิบปีนี่ละ ก็เลยว่าสิขอไปโปรดโยมแม่แต่ว่าสิไปแต่เช้าไปบิณฑบาตไปบอกเพิ่นแล้วก็สิกลับมาสิไปแต่เช้ามื้อวันที่ห้าแล้ววันที่หกก็สิสึก สิขอลาสิกขาอยู่ต่อบ่ได้ว่าซั่น มันสิยาก <laughs> มันสิยากพอออกไม่ออก <laughs> มันสิวุ่นวาย ฝากถึง พวกผู้ใดมีลูกมีหลานสิเรียนอยู่ราชภัฏเลยอาตมาเป็นประธานสาขาวิชา รัฐประศาสนศาสตร์ ครับมี ลูกศิษย์อยู่หลายกว่าหมู่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีลูกศิษย์อยู่สาขาเดียว เกือบพันคน เกือบพันเนี่ย ก็อยู่แฝงอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์พออยู่ตรงนั้นแล้วก็เลยฝาก ผู้ใดที่จบมหกจบเอียงแล้วอยาก สิส่งลูกไปเรียนปีนี้บ่สอบ ปีนี้บ่สอบเด้อ ฟังอยู่ทั้งหลายเห็นไปไกล ปีนี้ รับสมัครรับตรงนะ รับตรงคือเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เดือนธันวาไปฮอดเดือนมกราผู้ใดมีเกรดถึงโรงเรียนก็สิบอกไป บอกไปเรา รับ ปีนี้รับโดยบ่สอบ ครับ รับบ่สอบนี่รับเท่าใดนะมึงเลย รับสี่ห้องร้อยหกสิบคน บ่สอบเด้อ รับถ้ารับเดือนธันวามกราบ่บ่บ่พอก็สิไปเปิดรับอีกเดือนมีนา เบิดกะเบิด อยู่ที่ศูนย์ขอนแก่นเมืองเลยเปิดสอนขอนแก่นนำสิเปิดสองห้องปีนี้เปิดปีแรกอยู่ขอนแก่น ภาค จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ครับอยู่ขอนแก่นสิรับอยู่แปดสิบคน มากก่อนใดก่อนมา ที่หลังกับบ่ได้ ฝาก ประชาสัมพันธ์กับญาติโยมไปนำครับ ขอบอกบุญบอกคุณขออนุโมทนาบุญกับพวกญาติโยมทั้งหลายที่ทนสู้ทนเบิงเพื่อ เพื่อบุญกุศลของเจ้าของ เพื่อพลัง ที่ต่อสู้ใน ในโลกอันที่ พระครูเพิ่นว่าต่อไปสิบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเด้ สิกินข้าวก็มีเครื่องมาตักให้กินถูเฮือนก็สิบ่ได้ถู อืม มีเครื่องมี มีเครื่องมีหยังมาเฮ็ดให้เบิดเนาะซักผ้ายังบ่ได้เฮ็ดแหมอาตมาอายุปานนี้บ่ได้ซักผ้าดิ แต่กี้ซักอยู่ซักเดี๋ยวนี้เขาว่าเอ้า ท่านอาจารย์ดอกเตอร์คือซักผ้าซักจังใดภาษาเอาผ้าลงเครื่องซื่อๆ แล้วก็เอาไปตากมันสิยากอีหยังว่าซั่น อืมแม่นบ่ ตัวนี้มันบ่ยาก แนวบ่ยาก การที่สิเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่เพิ่นว่าเนี่ยแนวมันยาก สิใส่บาตรยามมื้อเช้าก็เทิงยากตื่นสวย เอ้าก็อนุโมทนาบุญทุกท่าน เห็นเห็นเรามีความสุขอิ่มบุญในใจทั้งที่มาอยู่นี่ สิบกว่ามื้อแล้วสี่สิบมื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ยี่สิบสองนี่เขา เก้ามื้อสิบมื้อแล้ว บุญครับสาธุ